ท่านอาจจะเสื่อมมนต์ขลังหรือเปล่าในบางสถานการณ์หรือพื้นที่
ก็ แก่แล้วนะครับ จะ76แล้ว คนอายุต่ำกว่า40ไปแล้วเนี่ย มักจะจำผลงานผมไม่ได้ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่า แน่นอนครับสักพักหนึ่งก็คงจะเข้าใจมากขึ้น แต่ว่าผมก็ เชื่อว่าเราที่ พรรคเพื่อไทยชนะมาก็ชนะหลายเขตอยู่ ที่ผิดคาด มีอยู่ประมาณสัก3เขต2เขต ก็เกิดจากความไม่สามัคคีกันของสส1เขตเกิดจากการความประมาทของผู้บริหาร ผู้ลงสมัคร ก็ ไม่ได้ผิดเป้ามากมาย
เขตไหนบ้างสามารถเปิดเผยได้
คงไม่ต้องไปบอกครับเพราะว่าตอนนี้พูดแค่นี้เจ้าตัวก็สะดุ้งกันหมดแล้ว
แผน
หลายคนมาพูดว่าท่านทักษิณสิ้นมนต์ขลังข้อเท็จจริงมุมมอง
ผมไม่มีมนต์ขลังอะไร แก่ขนาดนี้สาวๆไม่มองเลย <laughs> คือต่ำกว่า40อ่ะเขาไม่รู้จักผม นะครับคนส่วนใหญ่ก็เกิน40อ่ะที่จะจำผมได้
แบบนี้ในสนามปี 70 ของระดับสสนี่จะทำให้พรรคเพื่อไทยลำบากขึ้นไหม
ก็ แย่ๆคงมี200อ่ะ
อันนี้แย่สุดใช่ไหม
แย่ๆคงมี200
ก็คือยังไม่ใช่พรรคเดียวอยู่ใช่ไหมคะ
อ๋อยัง คือ ไม่อยากเป็นพรรคเดียวแล้วล่ะ เพราะว่า
เพราะ
อะไรฮะ นกไม่มีขนคนไม่มีเพื่อนไม่ดี ต้องมีเพื่อนเยอะมีเพื่อน แต่เยอะมากก็ไม่ดี ปวดหัว